ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้จะมาแนะนำร้านอร่อยเช่นเคยนะครับที่สำคัญนะครับวันนี้ใครที่เป็น
ตีตาย
Omakase lover
อืม
รู้จักร้านนี้แล้วต้องมาด่วนๆเลยนะครับนี่ครับ
ใช่แล้วครับ
ร้านนี้ชื่อว่าโคโคโร Omakase นะครับตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ชั้นสองโซน outdoor นะครับเปิดบริการวันละสามรอบนะครับ
ร้านโคโคโร Omakase ครับกับคอนเซปต์ Everyday Omakase ครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่แตกลายมาจากร้านซูชิอิจิสึครับเชฟของที่นี่นะป๊าเป็นอดีตซูเชฟจากร้านซูชิอิจิสึเลย
สุดยอด
ใช่ซึ่งร้านซูชิอิจิสึเนี่ยเป็นร้านที่ได้รับรางวัลซูชิอันดับหนึ่งในเอเชียนอกญี่ปุ่นนะฮะในปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง
สุดยอดเลย
และก็ยังติดอันดับหนึ่งอีกด้วยนะในสุดยอดร้านอาหารในเอเชียจากผลโหวตของ โอ เอ ดี ถึง ห้า ปีซ้อนจนถึงปัจจุบันครับบรรยากาศที่ร้านแห่งนี้มีความ luxury มากและเขาก็ยังใส่ความ casual ลงไปและยิ่งไปกว่านั้นก็คือราคาเข้าถึงได้ง่ายนั่นเอง
อ่าแล้ววันนี้เราจะมาแนะนำครับ Big Heart Omakase Course นะครับในราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บวกบวกนะครับมีทั้งหมด
ครับ
ยี่สิบเอ็ด คำนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
และที่ว้าวที่สุดก็คือทุกคอร์สเนี่ยจะมีอูนิเสิร์ฟมาด้วยนะครับ
ใช่
วันนี้เราจะพูดคุยไปกินไปกับเชฟบูมครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับเชฟบั
บู
มเชฟวันนี้เราจะทานอะไรกันบ้างครับเชฟครับ
ที่เชฟจัดไว้จะเป็นโอโทโร่ครับ
อ่า
ซึ่งโอโทโร่เนี่ยเราจะแตกต่างจากร้านอื่น ตรงที่จะเป็นจากแบรนด์ยามายุกินั่นเอง
โอ้
ซึ่งแบรนด์นี้เขาจะเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกนะตอนนี้เลย
ครับผม
นี่ป้าที่นี่เขามีกิมมิคเล็กๆคือว่าเขาให้ตกแต่งนี่ตัวแก้วให้เราเขียนอะไรก็ได้ที่เป็นแบบเรื่องราวของเราเวลาถ่ายรูปร่วมกันอ่ะมันจะได้ดูแบบ feeling แบบ feel feel like home แบบมาสนุกที่บ้าน
เออเอาละ
เอาเฮ้ยโอ้โห มาแล้ว
ส่วนนี้ที่เสิร์ฟจะเป็นส่วนโอโทโร่ครับผมอาจจะเป็นส่วนที่มีไขมันแทรกค่อนข้างเยอะที่สุดนำมา
อ่า
burn ไฟเพื่อให้ไขมันเนี่ยเขาแตกตัว
ให้มันหอม
อ่าแล้วเขาจะหอมยิ่งขึ้น
นี่ไม่มีความมันเลยนะ
ใช่มีความหอมเพิ่มเข้ามา
มีความหอมจากการ burn
แล้วก็วาซาบิเชฟแบบมีรสชาตินะ
จะเป็นวาซาบิสดนะครับผม
แล้วก็ข้าวเนี่ยเชฟทำรสจัด มันเข้ากับตัวปลาได้ดี
ขอบคุณครับ
มาแล
ต่อไปจะเป็น
้วมาแล้วอูนิ
ตัวนี้จะเสิร์ฟเป็นแบบเตมากินะครับ
เตมากิ
นี่ครับผม
เสิร์ฟคู่กับสาหร่ายโนรีนะครับจะเป็นสาหร่ายที่ผ่านการย่างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ อันนี้อุนิจะเป็นสายพันธุ์บาฟุนอุนิครับ
บาฟุน
อ่าจะเป็นอุนิพันธุ์หนามสั้น เอกลักษณ์เขาก็จะค่อนข้างหวานนำนะครับผมทานง่ายใช่ครับ
อ่านี่หวานนำหน่อยนึงอ่าไปที่เมนูต่อไปครับผม
จัดไปเลยฮะ
ตัวนี้จะเป็นมินิอุนาด้งครับเป็นเป็นข้าวหน้าปลาไหลญี่ปุ่นนะครับจะมีวิธีการทานอยู่สองแบบ
อืม
ครับ
นะครับผมแบบแรกเนี่ยทานแบบแห้งก่อนสักครึ่งหนึ่งด้วยและเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งในเชฟจะเติมซุปคัตโซดาชิลงไปในข้าวเลยเป็น
อ่า
feel ทานแบบข้าวต้มนั่นเอง
อ่า
โอเคครับ อืม
เฮ้ยมันได้อีกแบบเหรอ ต้องบอกว่าใครที่ยังไม่เคยทานสไตล์เนี้ยผมว่าว้าวเลยล่ะ
อร่อยเลยนะ
อร่อยท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะเพราะผมมีโปรโมชั่นมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ
ครับ โอ้ จริงเหรอ
บอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับ Enjoy กับ Big Heart Omakase Course นะครับรับส่วนลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับพักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้าพบกับช่วงเฮียซ้งตีตาย
ตีตา ย
กลับมาเอาอะไรกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้เราพ่อลูกเล่งหงแนะนำร้านโคโคโร
ตีตาย
Omakase นะครับตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ชั้นสองครับโซน outdoor นะครับเปิดทุกวันวันละสามรอบนะครับ Omakase ต้องโทรมาจองเท่านั้นเลยนะครับ
แนะนำคอร์สไหนมามาร้านนี้
โอ้โหนี่ต้องเอาคอร์สที่ดีที่สุดคอร์สนี้ชื่อว่า Big Heart Omakase Course นะครับในราคาเพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทบวกๆนะครับ
ครับ
มีถึง ยี่สิบเอ็ด คำด้วยกันและว้าวที่สุดก็คือทุกคอร์สเนี่ยมีอูนิอยู่ด้วยนะครับผม
โอ้โหแต่ก่อนที่เราจะไปกินอะไรอร่อยๆเดี๋ยววันนี้ฝากนิดนึงจาก Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับเดี๋ยวท้ายเบรกนี้ฮะเดี๋ยวนิกจะมีโปรโมชั่นมาให้ครับ
เรามา Omakase กับเชฟบูมกันต่อเลยครับเชฟครับ
ไปครับ
ต่อไปนี่ต้องบอกว่าจะเป็นสองเมนูที่อยู่ในหนึ่งจานเดียวกันนะครับ
โอ
อ่า
และจะเป็นสองเมนูที่เป็น
้
signature ของทางร้านด้วย
อ่า
อ่า
จะเป็น toast ขนมปังนมนะครับฮอกไกโดนะครับ
โอ้
เสิร์ฟในรูปแบบเป็นมูสนะครับ
ข้างบนนี่ top ด้วยวาซาบินะครับ
วาซาบิสดครับ ที่แนะนำเนี่ยให้เริ่มทานจากตัวถ้วยใสก่อนได้เลย จริงๆต้องบอกว่าจะเป็นอา base ซอสแบบฝรั่งเศสก็คือตัวนี้จะทำมาจากเห็ด
ต่อเลยนะครับอังกิโมะ
อ่า ตับ ตับปลา
มีกลิ่นของตับปลาเบาๆแล้วก็มีมูสที่ชัดเจนมาก
ชิมหน่อยนะฮะ
ถ้าไม่กินนี่จะกินแล้วนะ อืมดีมาก
ดีมากเลยอ่ะ
อืมดี
โอ้ยชีเดสกา โอ้ โอ้
นะครับ
ของหวานครับ
ของหวานครับผม
ต้องบอกว่าของหวานเนี่ยจะเปลี่ยนตาม season ตอนนี้ฉันแนะนำให้เริ่มทานจากตัวที่เป็นมูสสีชมพูก่อนนะครับด้านล่างจะเป็น Baanice charcoal นะครับหลังจากนั้นก็ให้ปิดท้ายด้วยตัวยูสุเจลลี่ครับจะเป็นเจลลี่ที่ทำมาจากน้ำของลูกส้มยูสุนั่นเอง
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเอาไว้เป็นการเหมือนการล้างปากตัดเลี่ยนปิดท้ายนั่นเองครับอ่า
ใครสนใจอยากจะลองมาทานในรูปแบบที่บอกได้เลยนะว่ามันจะเซอร์ไพรส์ประสบการณ์การกินของคุณมาก แล้วก็ได้คุยกับคนที่ทำจริงๆ
อ่า และข่าวดีครับสำหรับปลายปีนี้ทางร้านเขาจะเปิดสาขาสองแล้วนี้
มา
อยู่ที่เมกะบางนานะครับบอกเลยว่ารับประกันความอร่อยความปังแน่นอนโปรโมชั่นมีไหมโปรโมชั่นจัดหน่อย
ครับ โอ้ มีสิครับผมนะโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการนะครับแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับ Enjoy ไปกับ Big Heart Omakase Course เท่านั้นนะฮะรับส่วนลดไปเลยฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับอย่าลืมจองล่วงหน้านะครับ
ต้องมาอิ่มอร่อยกับ Big Heart Omakase Course ในราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทบวกบวกให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตายและวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับผู้ให้บริการด้านความงามกว่า สามสิบ ปีกับโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายครับ Oxygen Therapy สำหรับผู้โชคดี สิบ ท่านแรกทดลองใช้ไปเลยนะครับจองคอร์สหรือสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับที่ ไลน์ แอด แอด around the world ครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ก็ได้นะครับใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ
ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีทั้งแบบ original และขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลครับสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ไปที่ Herbal House Underscore Official ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House TikTok Herbal House ครับผมพ่อลูกเล่งหงขอมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดีทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะและถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหนอย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.